ว้าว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  เร็วมาเร็วมาเร็วมามาเร็วเร็วเร็วมาเร็วเร็ว มานี่มามานี่มามา มาเร็วมาเร็วเร็ว เร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วอู้ยมาเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วมาเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  ทำอะไรนั่นน่ะมาได้แล้วเร็ว มาเร็ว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  เร็ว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  อย่าร้องสิมาเร็ว เร็ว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  มาเร็ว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  มาอีกแล้วโอ้โห มาเร็วเร็วเร็วเออมาแล้วมาเร็วเร็วมาเร็ว มาเร็วโอ้ยมาเร็วโอ้มา เร็วมาเร็ว มานี่มาเร็ว มาเร็ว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  ไม่มาเขาอยู่สามตัวเลยอ้าวมากันสามตัวตัวผู้ไม่มา โอ้น้องทำไมไม่มาฮะ ฮะไม่มา ไม่มามาเร็ว ฝึกเดิน เดินดิเร็วเออเดินเออ อืมอืม <laughs> ไปไปไปกลับกลับกลับมา มามามาเข้าตะกร้า มาตะกร้ามาตะกร้าเร็ว ตะกร้าเร็ว ตะกร้าตะกร้าตะกร้า ตะกร้า ตัวที่หนึ่งเข้าตะกร้าเลยไป ตัวที่สอง เข้าตะกร้าไปเออ ตัวที่สามเข้าตะกร้าไปเออ โอ้โนปิดท้าย <laughs> ว่าตะกร้าไปเอือ เพื่อ พอแล้วกลับบ้านไปแล้วกลับแล้ว